อ่า ใครมีแบบนั้นนะครับเรายินดีรับเหรียญละ หนึ่งพัน บาท โอ้นะพี่น้องสูงมากนะครับใครมีแบบนั้นติดต่อมาได้ด่วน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 นะครับเราให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาท การรอคอยของหลายๆท่านมาถึงแล้วนะพี่น้อง มาถึงแล้วนะครับสำหรับหลายๆท่านที่รอ การรีวิวเหรียญที่ระลึก นะครับเหรียญนี้ในวาระหนึ่งนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ตัวนี้นะครับหลายๆท่านคงมีการเก็บสะสมเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆเช่นเดียวกันนะครับบางวาระก็มีราคาที่สูงเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญสิบบาท ที่ระลึกในวาระต่างๆนะครับเช่นเดียวกับเหรียญนี้เหมือนกัน นะครับเช่นเดียวกับเหรียญนี้เหมือนกันซึ่งเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบสิบสองสิงหาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นเอง นะครับหลายๆท่านคงจะมีการเก็บสะสมเช่นเดียวกันเนาะด้านหน้าถือได้ว่าสวยงามนะครับใครที่ยังไม่มีก็ถือว่า พลาดไปสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ ซึ่งลวดลายต่างๆนะครับก็ถือได้ว่าสวยงามเนาะวงขอบเราจะเห็นได้ว่าเหรียญ ที่ระลึกในวาระต่างๆนั้นจะมีความสมบูรณ์มากกว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนโดยทั่วไปนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ก็ถือว่าสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสวยงามอย่างมากหลายๆท่าน น่าจะมีเก็บสะสมเยอะพอได้นะครับอ่าสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนาะอ่าที่มีการเก็บสะสมเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆนะครับบางท่านนั้นซื้อ เก็บเอาไว้เยอะมากนะครับเยอะมากๆเลยทีเดียวอ่านี่คือด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับพี่น้องปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งผลิตออกมาถึงหกล้านเหรียญด้วยกันนะครับขนาดน้ำหนักนั้นเท่ากันกับเหรียญปกติ เนาะ ใครมีเหรียญปีพศนี้เหรียญที่ระลึกในวาระนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้อยากแบ่งปันให้เราก็สามารถติดต่อสอบถามแบ่งปันมาได้นะครับพี่น้องอ่าเราจะ รับกับพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆส่วนราคานั้น เราจะให้ตามราคา ยู เอ็น ซี ว้าวนะครับพี่น้องเออร้องว้าวเลยตาโตเลยนะครับ สำหรับเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆเหรียญ สองสี นะพี่น้องอ่าไม่รู้ว่ากี่วาระก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนับไม่ไหวเนาะอ่าใน ยุคสมัย ที่ผ่านมานะครับผลิตออกมาเยอะมากหลายวาระด้วยกันนะครับแต่ละวาระนั้นราคาไม่เหมือนกันการประเมินราคาเบื้องต้นนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับถือว่าสูงนะพี่น้องเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญและสิบบาทเนี่ย ราคาที่เขาประเมินเอาไว้เบื้องต้นนั้นถือได้ว่าสูง มากพอได้ถึงแม้จะราคาไม่สูงเท่ากับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนโดยทั่วไปก็ตามนะครับแต่ในโอกาสข้างหน้าเหรียญเหล่านี้ อาจมีราคาที่สูง มากกว่าเหรียญหมุนเวียนโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าอะไรเหรียญเหล่านี้ผลิตออกมาเพียงแค่สามล้านเหรียญห้าล้านเหรียญหกล้านเหรียญนะครับหนึ่งล้านเหรียญอ่าเพียงแค่นั้นเท่านั้นเองนะครับคงจะ หายากพอได้เนาะแต่ถ้าหาในตลาดนักสะสมแล้วก็ก็คงจะพอได้นะครับแต่ท่านก็ต้องควักกระเป๋าซื้อนั่นเอง เนาะ เออนะพี่น้องก็มีโอกาสได้พบได้เจอก็เก็บเอาไว้บ้างนะครับเก็บเอาไว้บ้างจะมากจะน้อย ก็คือเงินนะพี่น้องอ่าเหรียญนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบสิบสองสิงหาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผลิตออกมาหกล้านเหรียญ ยู เอ็น ซี สี่สิบบาทต่อเหรียญนะครับถ้าใครมีอยากแบ่งปันนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เรา ให้ในราคา ยู เอ็น ซี แต่แต่แต่นะพี่น้องแต่เออแต่อีกแล้วนะพี่น้องแต่อีกแล้วเหรียญ ใครมีเหรียญที่ระลึกที่ ปั๊มเคลื่อนบ้างนะครับหรือ เป็นเหรียญพระเศียรกลับ นะพี่น้องเป็นอย่างไร นะครับที่ทางช่องของเราก็เห็น อยู่ในเพจหลายๆเพจนะครับที่เอาออกมาโชว์เหมือนกันเราก็นึกอยากได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากเป็น ช่องทางให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าเหรียญปีพศนี้เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรกลับ นะครับ ตามที่เราอยากได้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรกลับอันนี้ด้านหัวนะครับด้านหัวจะหันหัวขึ้นแบบนี้ถ้าเป็นด้านก้อยนะครับหันหัวลงนะครับก็คือหันกลับกันนั่นเองนะครับ อ่าใครมีแบบนั้นนะครับเรายินดีรับเหรียญละ หนึ่งพัน บาท โอ้นะพี่น้องสูงมากนะครับใครมีแบบนั้นติดต่อมาได้ด่วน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 นะครับเราให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาท สำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาท นะครับพี่น้องไม่น้อยนะครับแต่ถ้า มีเหรียญแบบนี้เราให้ในราคา ยู เอ็น ซี นะพี่น้อง ชัดเจน เนาะขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามการกดแชร์กดไลค์ต่างๆด้วยนะครับขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ